ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะสำหรับร้านนัดพระเครื่องนะคะ พี่สแกน คิว อาร์ Code เลยค่ะพี่ค่ะสแกน คิว อาร์ Code นะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะพี่ค่ะสแกน คิว อาร์ Code เบอร์โทรร้านนัดนะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะก็เป็น ไอ ดี ไลน์ เดียวกับเบอร์โทร หรือพี่ท่านใดนะคะสะดวกนะคะ เอาโทรศัพท์นะคะมาสแกนตอนนี้ได้เลยนะคะพี่ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้แล้วนะคะพี่ขาสแกนได้เลยนะ แล้วก็จะเจอคำว่า เก้าสิบแปด ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่จ้าอ่า อี พี นี้นะคะมีพระบูชามาเยอะหน่อยนะคะพี่สามองค์นะ ให้พี่ๆนะรบกวนพี่ๆนะติดตามจนจบทั้ง อี พี นะคะพี่ใช้เวลาเล็กน้อยค่ะประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะจ้ะเผื่อพี่ได้ไม่พลาดเนาะเผื่อพี่ชอบพระองค์ไหนนะคะพี่ขาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะคะมาชมองค์แรกกันก่อนเลยค่ะองค์แรกนะคะพี่เป็นพระบูชานะคะขนาดหน้าตักห้านิ้วนะนี่จ้ะพี่จ๋าลงอักขระสวยงามแบบนี้นะคะนัดได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามมากนะคะพี่นี่อย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่มีคำเขียนว่าหลวงปู่ดูนะคะพี่ขาหลวงปู่ดูเนาะนี่จ้ะพี่นี่แบบนี้จ้ะอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่วัดนี้นะนี่วัดสแกนะคะพี่หลวงพ่อพรหมปัญญานะคะนี่จ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยจ้ะสวยสมบูรณ์นะคะพี่ค่ะสวยสมบูรณ์มากเลยใต้ฐานเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่นี่เดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะคะพี่ขาขออภัยจ้ะวัดขนาดก่อนนะคะพี่ขนาดขององค์หลวงพ่อนะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะจ๊ะพี่จ๋าไม่พลาดเลยจ้ะประมาณนั้นเลยจ้ะห้านิ้วนะจ๊ะพี่นี่จ้ะนี่จ้ะขออภัยนะคะห้านิ้วจ้ะองค์หลวงพ่อนะจ๊ะพี่จะสูงนะจ๊ะพี่อยู่ที่แปดนิ้วนะคะโดยประมาณนะคะพี่แปดนิ้วนะตามที่นัดวัดขนาดให้อย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่พระสวยสมบูรณ์ค่ะพี่นี่สวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่ขาอย่างนี้เลยสวยมากเลยจ้ะ หนึ่งพันแปดร้อยนะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อย ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะจ๊ะพี่พี่ท่านใดชมชอบแล้วค่ะทักมาต่อรองราคานัดได้นะคะองค์แรกนะต่อไปนะคะพี่เป็นพระกำแพงค่ะบางคนเขาก็เรียกว่ากำแพงสามขานะคะพี่ความรู้นัดไม่เยอะแล้วค่ะพี่ขาแต่อธิบายเนาะเพื่อให้พี่เห็นภาพเป็นเนื้อออกสำริดนะคะพี่นี่พระสวยงามนะคะพี่สวยงามมากนี่จ้ะพระพักตร์นะจ๊ะสวยงามสวยสมบูรณ์เลยจ้ะพี่ดูที่เศียรนะไม่หักไม่ซ้ำไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นดินไทยแบบนี้นะคะพี่ขาด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้นะจ้ะพี่นี่นัดซูมให้พี่เห็นนะนี่จ้ะดูที่นิ้วมือขององค์พระนะจ๊ะพี่ยังสวยงามค่ะพระพักตร์หวานฉ่ำนะคะพี่สมบูรณ์มากเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ตามแบบตำราเขาเลยนะคะพี่ค่ะบางท่านเขาก็เรียกว่าพระสามขาบางท่านเขาก็เรียกว่าพระกำแพงนะจ๊ะพี่กำแพงสามขาเนาะนัทไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นนะคะพี่อธิบายเพื่อให้พี่เข้าใจและเห็นภาพนะจ๊ะพี่อ่านัทขอขยับหน่อยนะคะพี่หน้าตักองค์พระนะจ๊ะพี่จ๋านี่วัดให้เห็นเลยเนาะอยู่ที่ ห้านิ้วจ้ะพี่จากเศียรนะจ๊ะนี่เศียรพระนะนี่จ้ะจะหล่นลงมาล่างสุดนะจ๊ะอยู่ที่สิบนิ้วแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ้าพี่จ๋าจ้ะราคานะคะพี่อ่าหนึ่งพันแปดร้อยค่ะพี่ถ้าจะส่งที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพี่นัดคิดราคาเดียวกันไปเลยนะคะจะได้ไม่งงค่ะพี่แต่พี่สามารถต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะคะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่ขาต่อไปต้องขออภัยพี่นะเป็นหวัดต่อไปนะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชจ้ะองค์นี้นะคะพี่ขาบางท่านก็เรียกว่าเป็นเนื้อมะขามเปียกเนาะสวยงามแบบนี้ค่ะพี่นี่ให้พี่ชมนะปีสองพันห้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าสวยงามนะจ้ะพระเก่าแล้วพี่ขามีริ้วรอยตามกาลเวลาเนาะจ้ะด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่แบบนี้นะมีคำว่ามี number ขออภัยค่ะสี่สิบเก้านะคะที่ซุ้มนะคะพี่จะตรงกันนะคะสี่สิบเก้าแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่เขาเรียกเนื้อมะขามเปียกเนาะจ้ะซุ้มสามารถถอดได้ปีสองพันห้าร้อยแทบทุกรุ่นนะคะพี่ซุ้มต้องถอดได้เนาะเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่นี่จ้ะที่นิ้วมือนะจ๊ะพี่ยังสวยสมบูรณ์เลยนะจ๊ะพี่ชมดูนะนี่จ้ะนี่อย่างนี้นะจ๊ะพี่ใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขาด้านหลังนะนี่จ้ะพี่นี่จ้ะสวยงามค่ะพี่ค่ะสวยงามมากเลยนะคะพี่หนึ่งพันแปดร้อยเช่นกันค่ะค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยนะคะพี่ค่ะจ้ะสวยงามนะคะพี่นัดวัดขนาดให้พี่อีกทีเนาะเพื่อความมั่นใจนะคะพี่จ้ะหน้าตักองค์พระนะจ๊ะพี่อยู่ที่ห้านิ้วเนาะห้านิ้วจ้ะพี่จ๋าห้านิ้วแบบนี้เลยนะจ๊ะอ่าจากศีรษะจากเศียรนะจ๊ะลงมาที่เก้านิ้วไม่รวมซุ้มถ้ารวมซุ้มจะสิบสองนิ้วนะจ๊ะพี่จ๋าถ้ารวมซุ้มด้วยจะเป็นสิบสองนิ้วนะคะพี่นะจ้ะสวยงามจ้ะพี่สวยงามมากเลยพี่ท่านใดยังไม่มีเนื้อหาแบบไม่มีเนื้อแบบนี้นะจ๊ะพี่ค่ะองค์นี้ก็น่าจะสวยงามถูกใจพี่นะคะค่ะพี่หาต่อไปนะอ่าแจ้งราคาไปแล้วนะคะพี่พระโปรโมชั่นนะคะของร้านนัดนะมีทุกวันนะคะพี่พระโปรโมชั่นมีทุกวันจ้ะพระโปรโมชั่นนะคะองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยองค์ละหกร้อยคู่ละหนึ่งพันรับทันทีห้าองค์ลดทันทีเช่นกันเหลือ สองพัน บาทนะจ๊ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่เป็นชุดนี่จ้ะขุนพันนะจ๊ะขุนพันธรักษ์นะจ๊ะพี่ราชเดชเนาะนี่จ้ะเป็นชุดพระปิดตาพังพการนะจ๊ะพี่จ๋านี่สายใครท่านใดชอบเนาะพระปิดตานะจ๊ะพี่นี่มีสามเนื้อนะในหนึ่งกล่องมีเนื้อกระไหลทองนะคะแล้วก็เนื้อทองเอ่อเนื้อลมดำนะคะพี่แล้วก็เนื้อนวะนะคะในหนึ่งกล่องมีสามเหรียญด้วยกันนะเดี๋ยวนะจะให้พี่ชมนะคะพี่นี่เหรียญแรกนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นกระไหลทองเนาะจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะนี่จ้าต้องขออภัยพี่ด้วยนะไฟมันไม่ชัดเจนแป๊บนึงนะพี่ขอปรับกล้องหน่อยจ้ะพี่นี่นี่องค์แรกนะเริ่มที่นี่จากกระไหลทองด้านหน้าเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะค่ะ ในหนึ่งกล่องนะคะ พี่จะมีสาม สามเหรียญด้วยกันนะคะ พี่ค่ะนี่เป็นยกชุดเลยได้ครบหมดทั้งสามเหรียญเลยนะจ๊ะพี่พร้อมกล่องสวยงามกำมะหยี่สีแดงนะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่กล่องนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะพี่ท่านใดชมชอบแล้วขอภาพเพิ่มเติมจากนัดได้เลยนะคะพี่ <coughs> ขออภัยนะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยจ้ะ จ้ะพี่จ๋ามาเริ่มที่พระโปรโมชั่นองค์แรกก่อนค่ะเป็นพระสมเด็จวัดเกตค่ะพี่ค่ะ พระสมเด็จนะนัดมีอ่าค่อนข้างเยอะเลยจ้ะพี่นี่จะเป็นวัดเกตนะสวยงามแบบนี้นะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่นี่ด้านหลังด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทจ้าต่อไปนะจ๊ะพี่ยังเป็นวัดเกตค่ะองค์ที่สองนะเนื้อหาแบบนี้เลยด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังนะคะพี่นี่จ้าสามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่ท่านใดนะคะปิดพระแล้วขอภาพไว้นะพี่รอสักครู่นะเดี๋ยวนัดไล่พระเสร็จแล้วจะถ่ายพี่อย่างชัดเจนเลยนะจ๊ะไม่ได้หลงลืมพี่ท่านใดเลย ค่ะพี่ขา นี่จ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ จ้าพี่สามร้อยเช่นกันหลวงปู่ดูเนาะต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเพชรพิจิตรจ้ะ นี่จ้ะได้มาแบบนี้เลย นี่จ้ะยังไม่ได้เอาออกจากถุงนะจ้ะพี่ได้มาแบบไหนก็ ไปอย่างนั้นเลยจ้ะพี่จ๋านี่สามร้อยเช่นกันต่อไปนะคะพี่นี่เป็น ที่ไหนคะหลวงพ่อโตหรือเปล่าคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะคะพี่อืม ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะกู่วัดบางกระทิงนะลงทองมาแบบนี้จ้ะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยต่อไปนะคะพี่ขานี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่ด้านหน้ามีตะกรุด สี่ดอกอ้าตะกรุดหกดอกนะคะพี่หกดอกข้างหลังมีอีกสี่ดอกพร้อมชายจีวรนะรวมเป็นสิบดอกนะคะพี่นี่จ้าสามร้อยเช่นกันต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินนะองค์นี้นะ จะได้มาแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่เลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยกันน้ำเลยนะจ๊ะขึ้นคอได้เลยจ้ะพี่สามร้อยบาทมีสององค์นะจ๊ะพี่นี่มันจะมีองค์อ่าเมื่อกี้พิมพ์ขี้ตาหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่พิมพ์นิยมนะจ๊ะพี่สวยๆเลยนะจ๊ะพี่ เนื้อหาสวยงามเลยจ้ะสามร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ค่ะกู่วัดท่ามะไฟนะคะพี่นี่ได้มาแบบนี้เลยจ้ะเป็นเนื้อบุนะพี่ค่ะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่โลหะนะเป็นเหมือนเนื้อว่านบุเงินนะคะพี่ประมาณนั้นน่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่สามร้อยบาทจ้าแล้วก็นี่จ้ะพี่อันนี้มาลดให้นะจ๊ะแพะค่ะยืนบนตออย่างนี้นะคะพี่เป็นหลวงพ่อหลวงพ่ออ่ำจ้ะพี่จ๋าไม่ผิดหรอกเนาะสามร้อยบาทจ้ะลดลงมาแล้วนะจ๊ะพี่ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เหรียญนี้ก็สวยเช่นกันข้างหลังเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะปีสองหนึ่งเนาะจ้ะพี่จ๋าสามร้อยจ้าต่อไปเป็นพระปิดตาจ้ะพระปิดตานะหลวงปู่ทิมนะวัดละหารไร่จ้ะพี่จ๋ามี number เป็นเลขสามนะนี่จ้ะก้นลงทองแบบนี้อุชฌานรงค์นะจ๊ะพี่นี่จ้ะสามร้อยบาทเช่นกันต่อไปเป็นจอบจ้ะพี่จอบนะจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่หา แป๊บนึงนะคะพี่ พอกล้องมันขยับมันจะไม่ชัดทันทีเลย จอบนะจ๊ะพี่ได้มาแบบนี้นะ นี่จ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเช่นกันนี่จ้ะจอบเล็กจอบเล็กจ้าจ้ะพี่ ต่อไปเป็นปิดตาไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่ ปิดตาองค์นี้นะคะ พี่ไม่ทราบที่เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะสามร้อยเช่นกันจ้ะยันข้างหลังเป็นยันตะแกรงอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยนะพี่ท่านใดทราบนะคะ พี่ต่อไปนะคะ พี่เป็นจอบจ้าจอบหลวงพ่อเงินเช่นกันจ้าพี่จ๋าเอ๊ะกล้องแป๊บนึงนะคะ พี่เดี๋ยวนัดขยับให้ใหม่นะ กล้องเพราะว่ามันขยับแล้วมันเบลอแป๊บนึงนะคะพี่โอเคโอเคค่ะพี่ค่ะแป๊บนึงนะคะนี่จ้ะได้แล้วจ้ะเนี่ยจ้ะพี่จ๋านี่จอบแบบนี้นะสามร้อยเช่นกันนะถ้าพี่ท่านใดชอบสามร้อยจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาค่ะพี่ปิดตานะออกวัดไร่วารีนะคะพี่หลวงปู่ทิมนะนี่เป็นรุ่นแรกของท่านนะคะตะกรุดสองดอกเนาะจ้ะพี่สามร้อยบาทเช่นกันนะคะต่อไปนะคะพี่เป็นสายใต้นะจ๊ะพี่จ๋าสายใต้นะนี่พี่ท่านใดชอบแล้วนะคะสามร้อยบาทนะต่อไปเป็นนี่จ้าหลวงพ่อทบจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทบอย่างนี้เลยจ้ะพี่ต้องขออภัยพี่ด้วยนะคะพอดีกล้องมันไม่ชัดเจนเนาะขออภัยด้วยจ้ะเดี๋ยวนัทจะปรับให้นะนี่จ้ะพี่จ๋าสามร้อยนะจ๊ะพี่องค์นี้สามร้อยนะจ้าต่อไปเป็นกิ่งคลองตะเคียนเหรอพี่เหรอใช่ไหมใช่ไหมน่าจะใช่แต่ก็ไม่ค่อยมีความรู้ค่ะพี่นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นนะคะพี่สามร้อยฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กดติดตามเอาไว้นะคะพี่เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะของร้านนัทนะพระโปรโมชั่นนะคะพี่สามร้อยหมดลงแล้วเนาะต่อไปนะคะพี่มาเริ่มที่องค์ละหกร้อยนะคะพี่คู่ละ หนึ่งพัน ห้าองค์นะคะพี่ติดห้าองค์ลดทันทีเหลือ สองพัน บาทนะจ๊ะพี่จ๋าโปรโมชั่นเนาะนี่จ้ะเป็นองค์นี้ก่อนจ้ะพี่นี่องค์นี้นะคะพี่หกร้อยบาทนะจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทตามด้วยนี่จ้ะพี่หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะหกร้อยบาทจ้าตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่ไฟใต้เหมือนกันเนาะนี่จ้ะพี่ท่านใดรู้นะจ้ะหลวงพ่อกล่อมนะคะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดนะต้องขออภัยพี่ด้วยนะจ้ะหลวงพ่อกล่อมนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่จ้านี่จ้ะที่ไหนเอ่ยนี่จ้ะอันนี้จ้ะหลวงพ่อเนื่องค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อเนื่องนะจ้ะหกร้อยเช่นกันนะคะพี่หลวงพ่อเนื่องนะหกร้อยเช่นกันตามด้วยนี่จ้านี่เนื้อลมดำนะคะพี่มีจานนะคะพี่หลวงหลวงพ่อกลวยนะคะพี่หกร้อยเช่นกันค่ะพี่ค่ะหกร้อยนะคะพี่มีจานสวยงามเลยหกร้อยจ้ะตามด้วยนี่จ้ะพี่อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะพี่หลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่ไม่ได้ตัดช่อเนาะจ้ะพี่แป๊บหนึ่งนะ วันนี้กล้องไม่ดีเลยไม่ทราบเป็นอะไรแป๊บนึงนะคะพี่ต้องขออภัยพี่ด้วยนะบางครั้งทำให้เสียสายตา เนี่ยจ้ะพี่แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอย่างนี้เลยนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้นะแป๊บนึงนะคะพี่นัดขอจ้ะพี่จ๋านี่ค่ะหลวงปู่บุญนะคะพี่ตัดช่อไม่หมดนะองค์นี้หกร้อยเช่นกันนะคะพี่หาหกร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่หกร้อยเช่นกันจ้าพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ อ่าเหรียญหลวงเหรียญหลวงปู่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะลงทองแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋าหกร้อยเช่นกันค่ะพี่ขา นี่ค่ะตามด้วยนี่จ้ะพี่ อ่า ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะนี่จ้าหกร้อยเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหกร้อยจ้ะพี่เนี่ยค่ะสวยงามนะคะนี่จ้ะพี่เป็นปิดตาองค์เล็กนะคะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่พิมพ์นี้จิ๋วหายากมากเลยไม่ค่อยเห็นนะคะพี่หาแบบนี้จ้ะพี่เนี่ยสวยงามเนี่ยจ้ะ ลงรักสวยงามเลยจ้ะรักมันๆอย่างนี้นะจ้ะพี่หกร้อยเช่นกันจ้าหกร้อยตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋านี่หลวงพ่อพรหมจ้ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะเป็นเหรียญกลมนะคะพี่เหรียญกลมนะเป็นอย่างนี้นะจ้ะพี่หกร้อยเช่นกันจ้าหกร้อยตามได้นี่จ้ะพี่จ๋านี่หลวงพ่อตาบจ้ะพี่หลวงพ่อตาบนะมีห่วงด้วยนะจ้ะวัดมะขามเรียงค่ะพี่หาหกร้อยจ้ะ แล้วก็นี่จ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่หาไม่ทราบที่ว่าที่ไหนเลยนะจ๊ะพี่เป็นแบบนี้นะเหรียญเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่หกร้อยค่ะพี่หานี่จ้ะ ปลานะคะพี่เนื้อนวะนะไม่ทราบเกจิเช่นกันนะคะเผื่อพี่ท่านใดชอบเนาะเป็นเครื่องรางเนาะจ้ะพี่จ๋าหกร้อยจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ทำไม่ผิดนะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะพี่ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะคะพี่ขานะไม่ได้มีความรู้เลยค่ะใต้ฐานของพระเป็นแบบนี้พยายามสื่อสารให้พี่เห็นภาพค่ะถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะจ๊ะหกร้อยนี่ค่ะตามด้วยนี่จ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อปู่ดลจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ดลเนาะเป็นแบบนี้ค่ะเหรียญอย่างเงี้ยจ้ะพี่ที่ระลึกเนี่ยค่ะ กตัญญูทิตาเนี่ยค่ะพี่หาอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านี่หกร้อย จ้าพี่นี่จ้ะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าเก้าเจ็ดนะอย่างนี้นะด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านหน้าอย่างนี้นะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยเช่นกันค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เนื่องค่ะวัดจุฬามณีนะจ๊ะพี่นี่ วัดจุฬามณีนะคะพี่หานี่ค่ะ เป็นเหรียญกระไหลทองเนาะเก่าเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่หกร้อยเช่นกัน ปิดตาจ้ะพี่จ๋าเหรียญปิดตานะคะพี่เนี่ยอันปาก้านะมีจานทั้งสองด้านเลยนะจ๊ะพี่ข้างหลังก็มีจานนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะแบบนี้จ้ะปิดตานะหกร้อยเช่นกันจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่ชมเครื่องรางนะคะพี่นี่จ้ะหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่นี่ จ้ะอุ๊ยอุ๊ยขออภัยจ้ะหล่นมือขออภัยนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงปู่ฝุ่นเนาะนี่จ้ะพี่ชัดไหมนี่จ้าค่ะอ่าแป๊บหนึ่งนะคะพี่นี่กล้องไม่รู้เป็นอะไรจ้ะแป๊บหนึ่งนะนี่จ้ะพี่ชัดไหมคะนี่จ้ะขออภัยนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่หานี่จับหลักอย่างนี้นะคะจับเข่าจ้ะใต้ฐานมีจานแบบนี้นะคะพี่แป๊บหนึ่งนะคะพี่ค่ะพี่ขาแบบนี้เลยนะจ๊ะต้องขออภัยพี่ด้วยนะบางครั้งมันกล้องมันไม่ชัดอะค่ะมันขัดข้องนะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่หลวงปู่ฝุ่นนะจับเข่านะเก๋าๆเลยจ้ะหกร้อยมีสองชิ้นนะคะพี่สองชิ้นนี้จะแพงหน่อยค่ะนี่จ้าเป็นพ่อเดิมนะคะพี่ฝิงนะคะงาแกะฝิงหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ก็สวยเช่นกันนะคะพี่อ่าอันนี้เก้าร้อยจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยจ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะหลวงพ่อปานจ้ะเขี้ยวเสือนะจ๊ะพี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เลี่ยมน้ำตาลวินเทจสวยงามแบบนี้นะคะพี่เก้าร้อยพี่ค่ะ อี พี นี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะของร้านนัทนะคะพี่ฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัทด้วยนะคะพี่เวลานัทลงคลิปนะจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะ อี พี นี้นะคะพี่เอ่อขอบพระคุณนะคะพี่ลูกค้าทุกท่านเลยที่อุดหนุนสินค้าจากทางร้านนะคะพี่ขอบพระคุณมากค่ะพี่ อี พี นี้นะคะพี่นัทขอกราบขอบพระคุณพี่นะคะที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ